ผ่านการรับรองแล้ว OPPO A เก้าสิบแปด คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ มาพร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ เรียกได้ว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับว่าที่สมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่จากทาง OPPO ในตระกูล A Series ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างน้อย สอง รุ่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ OPPO A เก้าสิบแปด ล่าสุดก็ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย OPPO A เก้าสิบแปด ได้ผ่านการรับรองจากเทน่าพร้อมเผยให้เห็นถึงดีไซน์ที่ปรับไปจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนเลยครับ ที่มีหน้าจอแสดงผลขอบโค้งทั้งสองด้าน มักจะมีเฉพาะรุ่นเรือธง หรือการปรับดีไซน์โมดูลกล้องแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงลูกเล่นการดีไซน์บนฝาหลัง บริเวณกล้องถ่ายภาพที่มีลวดลายระยิบระยับต่างจากพื้นที่อื่นด้วยครับ ส่วนสเปคของ OPPO A เก้าสิบแปด คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดแปด จี ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า OPPO A เก้าสิบแปด จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ